สวัสดีครับ ภารกิจรับเมียครับ ขับรถอีกแล้วครับ ตอนนี้ อยู่อำเภอแม่วาง จะขึ้นไปวัดหลวงขุนวินครับเอาเรียกง่ายๆเป็นวัดน่ะกลางป่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของเชียงใหม่ครับ ประวัติอะนะผมอ่านมาเหมือนกันแล้วก็ดูจากคลิปที่นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปอะครับ ก็คือเป็นวัดร้าง แต่มีอายุ700ปีอะ แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมของล้านนาโบราณ สำหรับผมเป็นคนเรียนศิลปะ ใช้คำว่าโคตรสวย มีปูนปั้นพญานาคมีโบสถ์ที่ทำจากไม้อะครับซึ่งผมเห็นภาพเนี้ยครั้งแรกอะนะก็คือจากเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่นะครับก็โห วัดสวยจริงว่ะแบบเห็นแล้วอยากมาเอาง่ายๆ ที่สำคัญก็มาเก็บแต้มบุญไว้หน่อย งงอะเด้แต้มบุญคืออะไรคือแบบ คนเรามันก็มีบาปมีบุญอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่ามาเข้าวัดไหว้พระทำบุญ และที่เนี่ยมีพระเกศาธาตุด้วย ก็คือเก็บแต้มบุญเนี่ยเผื่ออะไรที่มันไม่ดี จะได้แบบว่าเบาบางลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถือเป็นการเที่ยวในตัวแล้วก็มารับแฟนด้วยเนาะ เขามานั่งวิปัสสนา ตอนนี้ระยะทางตลอดเส้นทางเนี่ยเริ่มขึ้นเขาแล้วเป็นทางป่า ฝนตกตลอดครับ วิธีการขึ้นของวัดเนี้ยเขาบอกว่ามีอยู่2เส้นทางแต่ผมมาตรงอำเภอ แม่วางบ้านศพวิน เพราะว่าเขาบอกทางนี้จะขึ้นง่ายหน่อยเนี่ยบ้านแม่วิน8กิโลบางคนบอกบ้านแม่วินบางคนบอกบ้านศพวินไม่รู้ แต่เขาบอกว่าธรรมดารถเก๋งรถ2ล้อเล็กอะไรเงี้ยก็ขึ้นได้นะครับแต่พอหน้าฝนน่ะจะต้องใช้ 4 wheel เท่านั้น ทั้ง2เส้นทางครับมันจะมีเส้นทางที่เป็นเส้นทาง 4 wheel เลยอ่ะล้วนๆอ่ะแต่ผมไม่ไปเส้นทางนั้นหรอกเพราะว่า กลัวรถช้ำ คือไม่ได้ช้ำที่รถนะช้ำที่ผมถ้าเกิดพังอ่ะ <laughs> แต่ว่าคราวนี้ก็คือ เราจะขึ้นทางที่แบบว่า ทุรกันดารน้อยหน่อย เนี่ยมาดูเส้นทางกันลองดู เมื่อกี้เห็นป้ายเขาบอกว่าทางนี้ขึ้นดอยอินทนนท์ได้ ก็บรรยากาศอึมครึมอึมครึมหน่อยตอนนี้7 โมงครับ เนี่ยครับตกตลอดเลยครับ เมื่อเช้าเกตส่งข้อความมาบอกว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเอารถขึ้นได้หรือเปล่าเพราะว่า ทางที่ขึ้นวัดหลวงขุนวินนะครับ มันเป็นทางโฟร์วีลของชาวบ้านแล้วก็เราก็ไม่ชินทางอะนะเดี๋ยวเราต้องดูตามสถานการณ์ไปอะครับ แต่ถ้าเกิดมาตอนปกติอะไรเงี้ยครับผมว่ามันสวยนะสวยมากด้วย ด้านข้างอ่ะมีลำธารน้ำแต่ตอนนี้คงมองไม่เห็นหรอกครับเพราะว่าฝนตกหนัก ก็แนะนำกันมา วัดนะครับใช้คำว่าโคตละสวยเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับไม่งั้น ผมไม่ขับรถมาจากกรุงเทพหรอก เจี๊ยกเจี๊ยก น้ำมันจะหมด ใช่เลย เราตามมาจาก YouTube อะครับ ตาม YouTube เป๊ะ เนี่ยครับ เป็นทางขึ้น วัดหลวงขุนวินแล้วนะครับก็คือเราผ่านทางหมู่บ้านซึ่งเป็น ทางคอนกรีตอะ แล้วพอสุดมาจนถึงตรงรีสอร์ทเนี่ยมันจะเป็นทางลูกรังแล้วครับ ผมว่าทางนี้รถธรรมดาก็ขึ้นได้แต่คงไม่ใช่ตอนหน้าฝนเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นร่องน้ำหลากลงมาครับ แต่ก็มีมอเตอร์ไซค์นักเรียนไปเรียนผ่านมาเรื่อยๆนะผมว่ามันก็ยังไม่ได้โหดร้ายมากอะไรอย่างเงี้ยครับ มีคนสัญจรตลอดที่มาเที่ยวเนี่ยเราจะมีทั้งสาระดีกับ สาระเหลวนะครับ
สาระเหลว
สาระเหลวอ่ะก็คือไม่ใช่สาระเลวอ่ะครับก็คือเป็นสาระที่มันยังไม่ขึ้นรูปอ่ะมีทั้งความสนุกความสนานกันไป สนุกบ้างขำบ้างวิชาการบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะชีวิตมันต้องหลากหลายหน่อยสนุกกันเถอะเราเนี่ยรถ2 คันสวนพอดีเลย ต้องเบียดหน่อยครับพอดีผมเอาแลนมามันแบบ คือแลนมันใหญ่อะแลนมันกว้างกว่ารถปกติ แลนนี่คือตัวเฮี้ยนะครับ เฮ้ยอย่าไปว่าเขาอย่าไปว่าเขา อย่าไปว่าเขาอย่าเสียนะลูกโอเคโอเคขอโทษครับขอโทษครับ ก็ระยะทางอะนะครับภรรเมียผมบอกว่า ถ้าไม่ได้เอารถมาเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมี ชาวบ้านที่ขับรถโฟร์วีลอะ นำขึ้นมาที่วัดหลวงขุนวินเนี่ย เขาคิด600 บาท600 บาทไปกลับแพงไหม มันก้ำกึ่งระหว่างแพงกับไม่แพงอ่ะ ผมว่ามันราคาสูงไปหน่อยนะ600 บาทคุ้มไหม ก็ลังเลนิดหน่อยแต่ตอนนี้ แก๊สเหลือเม็ดเดียว <laughs> สบายละ นี่ดันแก๊สขึ้นมาตลอดนี่ครับอยู่ในหมู่บ้าน ก่อนถึง ทางขึ้นวัดสวยดีเนาะ
สวยสวย
แต่ถ้าเกิดอยู่อย่างนี้จะทำอาชีพอะไรวะคงต้องเลี้ยงแพะ <laughs> แต่สวยว่าชอบ วันๆคงนอนอะมอริสอะ
อากาศ
นอนเขียนรูปได้กลับไปเขียนรูปเก่งเหมือนเดิมเลยมึง ผมไม่รู้จะทำอะไร หรือไม่ก็เป็นลูกศิษย์วัด
ในศาลพี่
ศาลเหรอ ศาลหรือกงไก่
ศาล
จริงเหรอวายก่อนโอ้ยไม่รู้จัก
ใช่ครับ
เขาเลี้ยงไก่เปล่าวาศาลหรือเปล่าไม่รู้เนาะด้วยความเคารพนะครับไม่รู้เหมือนกัน อันเนี้ย เขาเขียนไว้เลยว่าเส้นทางอันตรายทางคดเคี้ยวทางสูงชันทางแคบทางขรุขระ ข้างหน้า ขึ้นเขาอันตรายมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง คุณลุงครับ ถามหน่อยครับ รถขึ้นได้ใช่ไหมครับ อ๋อมัน5 กิโลเหรอครับคุณลุง แต่ ก็ไม่ได้ ทางสลับกันไม่ลำบากมากใช่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่ ก็เนี่ยวัดหลวงเนี่ยป้ายวัดหลวงขุนวินเห็นไหม
ครับผม
5 กิโล แล้วคราวนี้ไปทางไหนอ่ะอ๋อซ้าย ผมว่ามันโหดเหมือนกันนะ โอ้ทางแคบจริง สวนไม่ได้ด้วย มันเหมือนเป็นทางเข้าบ้านคนแบบทำสวนนะเนาะทำไร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ทางแคบ ค่อยๆหย่อนค่อยๆหยอดกันไป ตอนนี้รถผมอะปรับมาใช้เป็นน้ำมันเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่า แก๊สอะไม่มีกำลังดันขึ้นแน่ๆเพราะว่าทางชันครับ สบายใจ เรามาเติมแต้มบุญกันครับ แต่แต้มน้ำมันก็คงจะต้องลดไปนิดนึง โอ้เจอแล้วครับบันไดพญานาค โอ้ ไหว้เลย ถึงสักทีครับ ถึงแล้ว บอกคำเดียวครับคุ้มที่ขึ้นมาครับ แล้ววันนี้ คือนักท่องเที่ยวไม่มีเลย ก็มีผมกับโต๊ด2 คน เข้ามาถึงก็เห็นพญานาคเลยขนลุกอะครับแบบว่า สวยอะ คำเดียวสวย เสียเงิน600กับค่ารถอะไรเงี้ยให้ไปเลยให้ไปเถอะ600 บาทไปกลับแพงไหม ผมว่ามันราคาสูงไปหน่อยนะให้ไปเลยให้ไปเถอะ แค่ดูต้นไม้อย่างเงี้ยก็คุ้มแล้วเนี่ยดูดิ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย สวยมาก และเป็นวัดที่ร่มรื่นมากครับ มาเดินเข้าไปดูดีกว่า เป็นงานปูนปั้นที่สวยเลยอะครับ เนี่ยครับมีหน้าเกตถึงมาครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของเชียงใหม่นะครับวัดนี้โหแต่สวยจริง อยากให้มากัน อันนี้เป็นกำแพงวัดเก่านะครับ ทางพระอาจารย์แล้วก็เจ้าอาวาสนะครับเอาไปพิสูจน์นะครับคาร์บอน 14 ก็เลยถึงรู้ว่าเป็นวัดเก่าแก่อายุมากกว่า700 ปีนะครับซึ่งที่เราเห็นวันนี้เป็นวัดที่ทำขึ้นมาใหม่ประมาณ30 ปีหรือ20 กว่าปีมานี้เองสิ่งปลูกสร้างนะครับแต่อาคารบางหลังก็เกือบเกือบร้อยก็มีครับเท่าที่อ่านมาก็คือเขาบอกว่าเป็นศิลปะของล้านนาโบราณ สวยมาก สวยจริงเว้ย สวยจนงง พระนอนครับงานแกะไม้ล้วนๆถ้าจำไม่ผิดนะครับเกตเล่าให้ฟังว่าแกะจาก ไม้ท่อนเดียวโอ้และ background ท่านนี่สุดยอดสมแล้วเป็นเชียงใหม่แกะไม้ล้วนๆครับ เนี่ยครับอันนี้เรียกว่าสาระดีครับ โบสถ์พระยืนเรียกโบสถ์พระยืน คุ้มค่าครับฝนตกก็คุ้มค่า ฝนตกยิ่งคุ้มอ่ะแม่ชีบอกว่าถ้าเกิดฝนหาย หมอกจะมาอะไรอย่างเงี้ยยิ่งสวย อันนี้คือชมพู่มะเหมี่ยวครับ จริงๆจะเอามาฝากเพื่อนๆแต่ก็เอามาอยู่หลายต้นแล้วก็มี ต้นเพิงพานุด้วยก็ตั้งใจไว้แต่พอมาเห็นวัดนี้ครับก็เลยอยากจะถวายหลวงพ่อฝากเขาไว้ที่วัดนี้หนึ่งต้นเพราะว่าเท่าที่เดินดูเนี่ย จะไม่มีชมพู่มะเหมี่ยวครับแล้วก็ ต้นไม้เขาคงชอบอยู่ที่นี่แหละ แต่เดี๋ยวผมก็จะขอพวกเมล็ดพันธุ์ที่ร่วงพื้นอยู่เนี่ย เอากลับไปเพาะแจกด้วยครับ สาธุ พอขึ้นมาแล้วชอบก็เลย รู้สึกอยากถวายอะครับ
ต้นอะไรนะ
อันนี้เป็นชมพู่มะเหมี่ยวครับเผื่อพระอาจารย์เบื่อมะปราง <laughs> ที่เต็มวัดแล้วครับจะได้ชมพู่มะเหมี่ยวแล้วครับ ครับขอบพระคุณครับ
ถ้าจะเข้าวัดเลี้ยวขวาใช่ไหม
ครับ
ซ้ายมือขึ้นไป
นี่ถ้าเกิดเอารถเล็กมาล้อหลุดไปแล้วครับ <laughs> ขอพูดเล่นพระอาจารย์ผมจะขอเมล็ดที่มันร่วงๆไว้ได้ไหมครับ เรียบร้อยครับ เอาถุงมาเตรียมเก็บพวก มะปรางกับมะไฟเอาไปเพาะแจกเพื่อนขอพระอาจารย์ครับกลัวเป็นเปรต ไปฟังมาเขาบอกว่ามาในวัดถ้าเกิดไม่ขอพระ มันจะแบบว่าติดหนี้สงฆ์เดี๋ยวจะเป็นเปรต เชื่อไม่เชื่อไว้ก่อนขี้เกียจมือใหญ่ปากจู แค่นี้ก็จูพอแล้ว เก็บลูกมาไฟครับไปลองเพาะดูครับ เนี่ยดูต้นเลยครับ ดกจนไม่รู้จะดกยังไงแล้วเนี่ย แลนนี่คือตัวเฮี้ยนะครับ เฮ้ยอย่าไปว่าเขาอย่าไปว่าเขา อย่าไปว่าเขาอย่าเสียนะลูกโอเคโอเคขอโทษครับขอโทษครับ